วันนี้นะครับพี่อาร์ตจะพาทุกคนไปทดสอบกล้องวิดีโอ iPhone 14 Pro ถืออย่างนี้แล้ววิ่งถ่ายตามเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เดินถ่ายนะวิ่งถ่ายเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่ไม่ใช่อุปกรณ์กันสั่นเลยนะ นี่เดินถือถ่ายแบบนี้เลยนะ วันนี้นะครับพี่อาร์ตจะพาทุกคนไปทดสอบกล้องวิดีโอ iPhone 14 Pro แบบ Action Mode คือวิ่งไปถ่ายไป ไม่ใช่แค่เดินนะเว้ย นี่คือวิ่งแล้วก็ถ่ายเลย เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆดูนะครับว่าอีโหมดวิดีโอที่เขาคุยนักคุยหนาว่ามันเจ๋งอ่ะ มันกันสั่นอ่ะ มันดีแค่ไหน แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตาม แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับ พูดจาประสาอาร์ตครับ อย่างที่พี่อาร์ตบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ คลิปนี้พี่อาร์ตจะพาทุกคนไป test กล้องวิดีโอ iPhone 14 Pro แบบวิ่งถ่ายนะครับ ปกติพวกเราใช้มือถือถ่ายวิดีโอแบบเดินถ่ายวิ่งถ่ายเราใช้อะไรบ้าง มันจะมีอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็พวกไม้จับใช่ไหมเราใส่ปุ๊บจับเดินถ่าย หรือว่าหนักหน่อยก็จะเป็น gimbal หรือว่าไม้กันสั่นนะครับ อย่างนี้ มันก็จะ ตรงๆ ไม่เอียงไม่โยก แล้วก็กันสั่นให้เรานิดนึง อันนี้ก็ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้ระดับหนึ่งเลย แต่ในคลิปนี้นะครับ พี่อาร์ตจะ test แบบนี้ อันนี้ iPhone 8 Plus เนาะ ถืออย่างนี้เลย ถืออย่างนี้แล้ววิ่งถ่ายตามเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เดินถ่ายนะ วิ่งถ่ายเลยสำหรับสาย Vlog สาย TikTok หรือสาย Outdoor YouTube นะครับ ถ้าเราจะไปถ่าย Outdoor แล้วมีปัญหาเรื่องเวลาเราเดินถ่ายหรือวิ่งถ่ายแล้วภาพวิดีโอมันสั่นมันเอามาใช้ไม่ได้ เอามาใช้แล้วคนดูจะปวดหัวนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า อีตัว iPhone 14 Pro อ่ะมันตอบโจทย์ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกันเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่ไม่ใช้อุปกรณ์กันสั่นเลยนะ นี่เดินถือถ่ายแบบนี้เลยนะ แล้วภาพ 2 อันที่เปรียบเทียบกันอยู่นะครับ จาก 2 device iPhone 14 Pro กับ Huawei Mate 20X ที่เขาคุยเหมือนกัน <laughs> ว่ามี Stabilize หรือกันสั่นวิดีโอมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ iPhone 14 Pro คู่กับ iPhone 8 Plus อันนี้รุ่นเดิม 8 Plus เนาะทำไมพี่อาร์ตไม่ใช้ iPhone 13 ครับ พี่อาร์ตไม่มีครับ ใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับ ส่งเข้ามาได้นะครับ อยากให้เราทำ review มือถืออะไรหรือว่าเจาะไปเรื่องอย่างอันนี้เจาะไปเรื่องกล้องเนาะที่สำหรับสาย Vlog สายวิดีโอนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับ เปิดรับทุกอย่าง คลิปนี้น่าจะเป็นข้อมูลสำหรับสาย Vlog สาย Action Mode นะครับ สาย TikTok สายที่ถ่ายแบบเคลื่อนไหวได้เนาะแค่พกมือถือไปเครื่องเดียว ในซีนที่มันเป็นวิ่งถ่ายเดินถ่ายหรือว่าถ่ายด้านนอกนะครับ เราก็ใช้มันแทน DSLR หรือว่าใช้มันในทุกๆช็อตเลยก็ได้ ใครมีคำถามนะครับ คอมเมนต์ถามพี่อาร์ตด้านล่างได้เลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย